เงินดิจิทัล ทางรัฐ ล่าสุด ลงทะเบียนรับ 10,000 บาท กลุ่มไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐ ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดนะครับ มีการเปิดรับลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เงินดิจิทัล 10,000 บาทครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนแล้วยังไม่ครบทุกขั้นตอน คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจทั้งหมดเลยว่าตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนหน้าไหนแล้ว และจะต้องได้หน้าอะไรถึงจะเรียกว่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยนั่นเอง คุณจะได้รู้และเข้าใจชัดเจนหมดเลยครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจครับก็คือการลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทเนี่ย จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดกันในกลุ่มของกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี คลิปที่พูดถึงกลุ่มที่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐ ซึ่งกลุ่มนั้นง่ายมาก ขั้นตอนจะน้อยกว่ากลุ่มนี้เยอะเลยครับ โอเค สำหรับตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางภาครัฐเลยนะครับเพราะเป็นข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของทางเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองครับเป็นนี้เป็นกลุ่มของผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อนครับ สำหรับขั้นตอนการรับสิทธิ์รับเงินโครงการ 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในแอปทางรัฐสำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ 15 ขั้นตอนครับ จริงๆมันจะมี ก็คือพอจบนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือให้คุณเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ อันนั้นค่อยว่ากัน มาดูตรงนี้กันก่อน ขั้นตอนแรกครับคือคุณต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐก่อน ซึ่งการดาวน์โหลดแอปทางรัฐเนี่ยมีทางเลือกให้คุณ 2 ช่องทางครับ คุณจะดาวน์โหลดผ่านทาง Google Play Store หรือ App Store ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เลือกที่คุณสะดวกเลย จะเอา Google Play หรือ App Store นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับมือถือคุณ ถ้าคุณเป็น Android ก็เข้า Play Store Google Play ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้า App Store ตามนี้ครับ อันนี้คืออันแรก ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐให้เรียบร้อยครับ พอคุณดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐเสร็จ พอคุณเปิดมาครับ เปิดแอปทางรัฐมานะ ก็จะเข้ามาสู่หน้า นี้ครับ ในหน้าลงทะเบียนทางรัฐครับ หน้าแรกที่คุณจะเจอเนี่ยคือหน้า ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการครับ ซึ่ง หน้านี้ สำหรับคนที่ไม่เคย ทำสมัครแอปทางรัฐมาก่อน หรือไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อนเนี่ย สังเกตว่าตรงด้านบนตรงนี้จะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบครับ ถ้าคุณมีขึ้นว่าเข้าสู่ระบบแบบนี้ หมายความว่าคุณอยู่กลุ่มนี้นั่นเอง โอเคครับ ก็พอคุณอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กด ลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการครับ พอกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเสร็จ ระบบจะพาคุณมาสู่หน้าในส่วนตรงนี้ครับ หน้านี้คือหน้าอ่านรายละเอียดเงื่อนไขผู้รับสิทธิ์ ก็คุณก็อ่านไปครับ รายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ จะมีให้อ่านเลย ว่าเงื่อนไขอะไรบ้างให้คุณเลื่อนลงมาล่าสุดล่างสุดนะครับ และกดถัดไป จากนั้นระบบก็จะมีข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวครับก็จะมีบอกเลยครับว่า มีกำหนดอะไรบ้าง หน้าที่ของคุณคืออ่าน ให้ อ่านไปครับ พออ่านเสร็จก็ให้กดฉันยอมรับ สามารถกดอ่านกำหนดเงื่อนไขได้จากนั้นเสร็จกด ยอมรับ ยอมรับเสร็จหน้าตาต่อไปจะเป็นหน้านี้ครับ ข้อมูลส่วนตัวเหมือนกัน ก็อ่านข้อกำหนดเหมือนกันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้ ก็ให้อ่านฉันยอมรับและกดยอมรับไปครับ แล้วก็ต่อไปครับคือขั้นตอนของการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับเลขหลังบัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบข้อมูลเพราะว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อน ข้อมูลนี้รัฐก็ไม่รู้คุณก็เลยต้องกรอกนะครับ ก็กรอกไปครับ ข้อมูลที่ต้องกรอกสำคัญที่สุด ก็คือ เป็นในส่วนของข้อมูล นี่ครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักครับแล้วก็ รหัส หลังบัตรประชาชน นี่คือตัวอย่างการกรอกเลยนะ ตัวอย่างการกรอกก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็ใส่ให้ถูกต้อง แต่ส่วนสำคัญที่สุด ของในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือนี่ครับ คือรหัสหลังบัตรประชาชน2ตัวหน้าต้องเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมอันนี้ตัวอย่างเขาเป็น A กับ A A A 1เห็นไหมอันนี้คือเป็นการเขียนให้ถูกต้องคุณต้องดูตามหลังบัตรประชาชนนะครับแล้วใส่ให้ถูกต้อง A A 1แล้วก็ 1 3 4 6 7 8 8 9นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างแบบนี้ใส่ให้ถูกต้อง เมื่อคุณใส่ถูกต้องแล้วครับก็กด ตรวจสอบข้อมูลได้เลย ตรงในส่วนนี้เนี่ยก็ให้กด ตรวจสอบข้อมูลครับใส่ให้ถูกต้องนะกดตรวจสอบข้อมูล แต่นั้นระบบจะมาให้คุณ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลคำนำหน้าชื่อวันเดือนปีเกิดต่อไป ก็ใส่ครับ ชื่อ เลือกตรงนี้กดออกมาเลือกมันก็จะมีนายนางนางสาว เลือกให้ตรงตามบัตรประชาชนครับ แล้วก็กรอก ชื่อให้ตรงตามบัตรประชาชน ชื่อกลางถ้ามีก็ใส่ด้วย ถ้าไม่มีชื่อกลางก็ ใส่ นามสกุลด้วย นะครับแล้วก็ ใส่วันเดือนปีนะครับกดเลือกตรงนี้เลือกวันเดือนปีให้ถูกต้องครับ เมื่อคุณใส่ถูกต้องแล้วก็กด ดำเนินการต่อได้เลย กดดำเนินการต่อเสร็จระบบจะพามาสู่หน้าของสแกนใบหน้าครับ การสแกนใบหน้าในที่นี้เนี่ยก็คือจะมีคำแนะนำให้เห็นใบหน้าชัดเจน ถอดหมวกออก ถอดแว่นตาออก ถอดแมสออก แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ในเรื่องของการสแกนใบหน้าเนี่ยผมมีทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยครับ เป็นเคล็ดลับการสแกนใบหน้าให้ผ่านก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ครับ ถ้าคุณสแกนยังไม่ผ่านนะ ก็กดเริ่มสแกนหน้า สแกนหน้าหัวใจมันคือทำให้ตรงกับบัตรประชาชนครับ บัตรประชาชนคุณหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาของคุณเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนกันนั่นเองครับ โอเค นะก็สแกน จัดวางใบหน้าให้ถูกต้องครับ แล้วพอสแกน กดเริ่มสแกนเสร็จระบบก็จะพามา สู่หน้าของการ สแกนครับ คุณก็จัดวางใบหน้าอยู่ในกรอบครับ มีให้พยักหน้าก็พยักหน้าไปหันซ้ายหันขวาอะไร ก็ทำตามขั้นตอนเข้าไป พอสแกนเสร็จครับ เขาจะติ๊กถูก สีเขียวประมาณนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะพาคุณมาสู่หน้านี้เลย หน้านี้เนี่ยคือเป็นหน้าของการรับข้อมูลลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยครับ เป็น เรียกว่าหน้าหนึ่งแล้วกัน อธิบายง่ายๆ เพราะว่ามันมีเลขมันเป็นเลขหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับ พอลงทะเบียนใหม่ๆทุกคนจะได้หน้านี้คือหน้าหนึ่ง ถ้าหน้าหนึ่งของคุณไม่ยอมเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเป็นหน้าอื่น แสดงว่าข้อมูลที่คุณกรอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในขั้นตอนก่อนนั้นเนี่ยมันผิด เขาก็จะให้คุณกลับไปแก้ไขในส่วนของขั้นตอนต่างๆ หรือใบหน้าอะไรไม่ตรงเขาก็จะให้แก้ไขให้ตรง หรือต้องยืนยันอะไรเพิ่มเติม รัฐก็จะให้คุณยืนยันสิ่งนั้นเพิ่มเติมครับ นะ เมื่อคุณทำการยืนยันอะไรตามขั้นตอนเสร็จแล้วทุกอย่างครับ ระบบจะพาคุณมาสู่หน้า2หน้า2ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่หลายๆคนนะครับ ติดอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยค่อนข้างนานมากๆ ซึ่ง หน้านี้คือหน้าเรากำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลครับ ระบบอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูล ก็คือข้อมูลทุกอย่างคุณเนี่ยที่คุณแก้ไขอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะรัฐให้ส่งข้อมูล การยืนยันบัตรประชาชนยืนยันอะไรต่างๆ ข้อมูลที่คุณส่งให้เนี่ยส่งถึงภาครัฐแล้ว รัฐกำลังตรวจสอบความถูกต้องครับ ก็คือให้เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะก่อนหน้าตอนก่อนจะส่งแบบนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็คือผมให้เช็คตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับเมื่อคุณเช็คอะไรเสร็จสิ้นทุกอย่างครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการรอหน้า2ตรงนี้ เรียกว่าหน้า2นะคือขั้นตอนของการรอครับ เมื่อคุณรอจนถึงระยะเวลาหนึ่งบางคนอาจใช้เวลา1วันบางคน2วันบางคน3วันบางคน4วัน5วันบางคน7วัน บางคนมากกว่านั้น หรือบางคน ประมาณ3ชั่วโมงก็มี ครึ่งวันก็มี5ชั่วโมงก็มี แล้วก็ บางคน1ชั่วโมงบางคน10นาทีก็เป็นไปได้ เมื่อรอเสร็จสักพักครับ ถึงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะที่ผมบอก รอถึงเมื่อไหร่ก็คือ รอจนกว่าพอคุณเปิดแอป มาอีกทีหนึ่งเนี่ย เปิดแอปทางรัฐเข้ามาอีกทีมันจะขึ้นคำว่าสร้างบัญชีทางรัฐ นี่ สร้างบัญชีทางรัฐเพราะว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐเขาก็จะให้คุณลงทะเบียนในส่วนตรงนี้เลยครับก็คือต้องสร้างบัญชีทางรัฐ ตรงนี้ก็จะมีสร้างบัญชีทางรัฐเพื่อดำเนินการต่อและสร้างบัญชีทางรัฐเพื่อเข้าสู่การลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตต่อไปก็กด สร้างบัญชีเลยครับ มาส่วนของการสร้างบัญชีเสร็จก็จะให้คุณกรอกครับรายละเอียดต่างๆเป็น บัญชีผู้ใช้ และก็รหัสผ่านหลายคนสอบถามกันเยอะครับบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านคืออะไรก็คือตรงนี้แหละครับคุณต้องตั้งตามนี้เลย ซึ่งการตั้งเนี่ย ในส่วนของบัญชีผู้ใช้ก็คือจะต้องมีไม่ต่ำกว่า4ตัวอักษรต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือตัวเลขเท่านั้น และก็ รหัสผ่านเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า8ตัวอักษรอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น มีตัวอักษรย่ออย่างน้อย1ตัว มีตัวเลขอย่างน้อย1ตัวนะครับก็คือ A ถึง Z ภาษาอังกฤษเนี่ย1ตัว ครับตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างน้อย1ตัวแล้วก็ตัวเลขน้อย1ตัวครับยกตัวอย่างครับ อันนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าตัวอักษรต้องอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขใช้คำว่าหรือนะคุณสามารถตั้ง1 2 3 4ก็ได้ นะครับหรือว่าจะตั้งเป็น A 1 2 3 ก็ได้เนี่ย4ตัว หรือว่าจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยก็ได้เขาเขียนเนี่ย ครับ โอเคแล้วในส่วนของรหัสผ่านเนี่ย ก็ต้องตั้งไปครับ อาจจะเป็น A 1 2 3 4 5 6 7นะครับ8ตัวทั้งหมด นี่คือตัวอย่างนะครับก็กล่องนี้ไม่ปลอดภัยนะแต่ว่านี่คือตัวอย่าง ข้อสำคัญคือ นี่คือการสร้างบัญชีก็คือ สร้างรหัสเข้าบ้านแอปทางรัฐของคุณครับดังนั้นต้องจำตรงนี้ให้ได้ นะจำให้ได้ครับพอจำได้แล้วทุกอย่างใส่ถูกต้องแม่นยำแล้วกด ยืนยัน แล้วระบบจะให้คุณตั้งพินตรงนี้มีความสำคัญครับเพราะว่าคุณต้องจำทุกครั้งทุกครั้งที่คุณเปิดแอปทางรัฐเนี่ยจะต้องกรอกพินตรงนี้ทุกครั้งดังนั้นเนี่ยคุณต้องตั้งให้คุณจำได้เป็น6ตัว จะตั้งเป็นอะไรก็ได้1 2 3 4 5 6ก็ได้แต่ห้ามตั้งแบบนี้นะครับไม่ปลอดภัยแต่ยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพง่ายมันก็คือแบบนี้คุณอาจจะตั้งอะไรที่มันสลับกัน เป็นตัวเลขที่สลับกันมากนะครับอาจจะเอาตัวนี้มาสลับกับตรงนี้ตรงนี้มาสลับกับตรงนี้เนี่ยนะครับแต่คุณดูผมยังวุ่นวายเลยไหมเอาให้มันจำวุ่นวายอย่างเงี้ยนะครับแต่วุ่นวายยังไงก็ได้ให้คุณจำได้ครับเป็นรหัสส่วนตัวก็ได้ที่แบบคุณรู้คนเดียวอะไรต่างๆตรงนี้ แล้วก็แนะนำว่า อย่าตั้งพินให้มันเหมือนกับ รหัส เปิดแอปธนาคารนะครับไม่ควรตั้งเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณตั้งเหมือนกันเนี่ยปัญหาก็คือเขาบางทีเขาเข้าแอปตรงนี้คุณได้แล้วเขาลองไปเข้าแอปธนาคารเนี่ยก็ ปัญหาเลยนะครับปัญหาใหญ่เลยนะเนี่ย ตั้งให้มันแตกออกไปแตกต่างออกไปจากอันอื่นไปเลยครับ โอเคนะครับกดตั้งพินแล้วก็ตั้งพินให้2รอบครับ เมื่อตั้ง2รอบเสร็จ ก็ต้องจำพินตรงนั้นให้ได้ครับระบบก็จะมาสู่ หน้านี้ครับเป็นหน้าสิ้นสุด คือหน้าลงทะเบียนสำเร็จ หน้านี้ ครับเป็นหน้าโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับแล้วก็สามารถกดตรวจสอบสถานะ หน้าของคุณจะไปเป็นที่หน้า3นะครับสำหรับหน้า3เนี่ยหลายๆคนไม่มั่นใจว่าหน้าตาเป็นยังไงครับก็ไปดูคลิปที่ลงทะเบียนสำเร็จหน้าตาเป็นยังไงหลังวิดีโอนี้ได้ครับ อันนี้ก็คือ หน้า3เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหน้า4ที่ได้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือในวันที่22กันยายน เป็นต้นไปครับซึ่งมันมีทั้งหมด6สถานะนะก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดครับที่นำมาฝากกับทุกท่านสำหรับนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม